ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้จะ พามาดูการประกอบ ชุด ถังลมแล้วก็ลำกล้องนะครับเพื่อที่จะเอาไปเข้าชุดกับ กับโหลดเนี่ยนะครับกับโหลด ตัวนี้นะครับ เป็นการประกอบแบบโครงปิดนะครับตัวนี้คือถังสามสิบเซนนะครับ ที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบ เข้ากับ เล็กเข้ากับลำนะครับเข้ากับเล็กเข้ากับลำอัดลมเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวที่จะประกอบใหม่เนี่ยจะเป็นตัว ตัวถังสี่สิบเซนนะครับ เนี่ยคือถังสี่สิบเซน วิธีจะประกอบถังชุดนี้เข้าไปในเฟรมแบบปิดนะครับต้องทำแบบนี้นะครับสอดถังเข้ามาก่อนนะครับ พอสอดถังเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่เล็กเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องตัดเฟรมนะครับ ไม่ต้องตัดโหลดไม่ต้องตัดอะไรเลย นะครับ เนี่ยนะครับมันจะพ้นพอดีนะครับมันจะมีช่องให้มันขยับได้อยู่ นะครับ จากนั้นก็ใส่ชุด ห้องลมแล้วก็ วาล์วเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้ต้องเจาะรูลมใหม่นะครับเพราะว่า รูลมไม่ตรงแต่ผมจะไม่เจาะนะครับผมจะใช้วิธีไล่หาอ๋อได้ครับ รูลมขึ้นข้างบนพอดีเลย เนี่ยโอเคครับ อ่ารูลม รูลมมันจะขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถังลมพิเศษนะครับสี่สิบเซน นะครับรองรับกับ ลำกล้องที่ยาวขึ้นได้นะครับ นี่นะครับก็คือถังลม สี่สิบ เซนนะครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลย ระหว่าง สามสิบ เซนกับ สี่สิบ เซนนะครับ เนี่ยตัวด้านหน้านี่คือตัว สามสิบ เซนครับส่วนตัวนี้ตัว สี่สิบ เซน ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือลำ เหล็กนะครับลำเหล็กมันจะชุบสีได้ แต่ว่าขนาดมันจะเท่ากันกับลำมิเนียม นี่คือลำที่จะมาใส่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ คือปอกอัดลำทองเหลืองนะครับ ปอกอัดลำทองเหลือง ลำทองเหลืองผมไม่มีนะครับ นี่คือลำเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะครับ จะเป็นลำแปดมิล จะต้องมาอัดปอกแบบเนี้ย แล้วก็เข้าปอกมิด เข้าปอกพลาสติกแบบนี้นะครับ เข้าปอกพลาสติกแบบนี้ นะครับ แล้วก็อัดเข้ามาในเนี้ย ครับอัดเข้ามาในลำเหล็กเนี่ย หรือจะเป็นลำมิเนียมก็ได้นะครับ ลำมิเนียมจะไม่มีสีนะครับ แต่ลำเหล็กตัวนี้จะเป็นสีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆที่จะเลือก ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวลำทองเหลืองตัวเนี้ย ตัวลำทองเหลืองตัวเนี้ยมันเป็นลำ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ เป็นลำ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ ความยาวของมันคือ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ ส่วนตัวเนี้ย ส่วนตัวลำเหล็กเนี่ย มันจะเป็นลำที่รองรับความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ความยาวของลำกล้องที่มีขาย มากที่สุดในบ้านเราคือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวลำเหล็กนี่จะรองรับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดจะเล่นนะครับ ก็ให้หาลำได้เลยนะครับ จะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ก็แล้วแต่ เพราะความยาวของลำพวกนี้ที่มีขายในบ้านเราเนี่ย มันจะแบ่งเป็น สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ยาวที่สุดคือ ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ อย่างพวกเพื่อนๆเลือกลำ ยี่สิบสอง นิ้วเนี่ย ก็ต้องมาเข้าชุดกับตัวนี้ครับ ถัง สามสิบ เซนนะครับ แต่ถ้าเป็นลำ ยี่สิบสี่ นิ้ว ที่จะใส่กับตัวลำเหล็กเนี่ย มันก็ต้องเป็นถัง สี่สิบ เซนนะครับ มันถึงจะเหมาะสม ใโอเคครับนี่คือลำยี่สิบสี่นิ้ว นะครับ ตัวนี้คือยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยรองรับกับลำกล้องยี่สิบสี่นิ้ว เวลาใช้งานนะครับมันก็จะมาเข้ากับโหลด นะครับมาเข้ากับโหลดแบบนี้ นะครับมันจะมาเข้าชุดแบบนี้ นะครับ ผมจะแยก นะครับผมจะแยก ขายเป็นสองชิ้นนะครับคือในชุดนี้ ในชุดลำกล้องเนี่ย ในชุดถังลมนะครับในชุดถัง ถังลมเล็กๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แบบนี้นะครับคือผมจะให้ ให้บูทไปด้วยครับ เนี่ยผมจะให้บูท ไม่ใช่ผมจะให้บูทคือบูทตัวนี้ผมจะอัดให้เลยนะครับอัดเข้าไปให้อยู่ข้างในเนี่ยตามตำแหน่งของมันเนี่ย ผมจะอัดให้เลยเพราะว่า เพื่อนๆไม่มี แบบครับมันต้องทำแบบอัดเข้าอ่ะมันถึงจะได้ฉากได้ตำแหน่งของมันอ่ะ ส่วนปอกตัวเนี้ยให้เพื่อนๆไปอัดเองนะครับเพราะว่ามันมีคลิป อยู่ก่อนแล้วที่ผมประกอบปอกตัวเนี้ย ผสมซีเมนต์เหล็กแล้วอัดเข้าครับแล้วทีนี้ ทิ้งให้แห้งแล้วค่อยสอด แล้วค่อยสอดอัดเข้าไปในลำกล้องหลักเนี่ยนะครับ ตัวลำทองเหลืองเนี่ย ให้ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับสั่งกันเอาเองผมจะจัดชุดนี้ให้ นะครับนี่ก็คือหนึ่งชุดเนี่ย นี่คือชุด สี่สิบเส้นนะครับจะมีสองอย่าง จะมีชุด สี่สิบ เซนกับ สามสิบ เซนนะครับ โดยที่จะมีปลอก พลาสติกเนี่ย ชุดละหกตัวนะครับ แล้วก็ มีปลอกมีเนียมปลอกอัดลำทองเหลือง ให้นะครับต่อหนึ่งชุด ส่วนลำทองเหลืองตัวนี้เพื่อนๆสั่งกันเอาเองนะครับ ไปหากันเอาเอง แล้วก็ ลำเหล็กกับลำมีเนียมเนี่ย ผมก็จะจัดชุดให้นะครับ คือ ถ้าเป็นชุด สามสิบ เซนเนี่ยจะรองรับกับลำ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นลำ ยี่สิบสอง นิ้ว ส่วนเป็นชุดชุด สี่สิบ เซนเนี่ยจะเป็นลำรองรับลำ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ความแตกต่างกันมีอยู่แค่นี้ ทีนี้พอเพื่อนๆได้ ประกอบชุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนๆประกอบได้ชุดถังลมไปแล้ว ประกอบลำกล้องอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วก็ได้โหลดมาปุ๊บเนี่ยก็ประกอบโหลดเข้าไปเลยครับ ชุดนี้ไม่ยากครับ ประกอบเข้าไปเลย นะครับ ก็ประกอบเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ ขันน็อตแค่สองตัวครับ น็อตเนี่ยผมก็จะจัดให้ทั้งหมด นะครับ น็อตแค่สองตัวเนี่ย แล้วก็เติมลมนะครับ เติมลมให้เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ ใช้ได้แล้วครับเนี่ยเล่นได้แล้ว โอเคนะครับ นี่คือชุดถังลมนะครับ ถังลม สามสิบ เซนกับ สี่สิบ เซนนะครับ จะขาย ให้เป็นเซตเลยนะครับ เป็นชุดเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ